เนื้อหาในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านความบันเทิงและการให้แง่คิดทางธรรมะมิได้มีเจตนาระบุ หรือกล่าวอ้างถึงบุคคล เหตุการณ์ หรือสถานที่ที่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
เงาของกรรมจากการผิดศีลข้อที่2 สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องทำแสงแห่งปัญญา ขอนำเสนออีกหนึ่งเรื่องเล่าธรรมะที่เกี่ยวข้องกับศีลข้อที่2 ห้ามลักทรัพย์ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ผู้ใดเอาของที่เขาไม่ได้ให้ ชื่อว่าเบียดเบียนผู้อื่นและกำลังทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะการลักขโมยของไม่ว่าจะเป็นมากหรือน้อย ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ล้วนทำให้จิตใจขุ่นมัว ไม่สงบ และนำความทุกข์มาสู่ชีวิตในระยะยาว เรื่องราวที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ คือชีวิตของชายคนหนึ่ง ผู้ที่เคยคิดว่า เงินที่ได้มาโดยง่ายจะทำให้ชีวิตของเขาสุข แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาขโมยมาแต่ละชิ้นนั้น ไม่ได้ทำให้เจ้าของเดือดร้อน แต่ยังขโมยความสงบและอนาคตของตัวเองไปด้วย ขอเชิญทุกท่านฟังเรื่องราวของจิตติชายผู้เดินออกจากศีลธรรม และต้องเผชิญกับผลแห่งกรรม อย่างที่เขาไม่เคยคาดคิด ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมคลองทางภาคหนึ่งของประเทศไทย มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าจิตติ เขาเป็นลูกชาวนา เติบโตมากับเสียงจักจั่นในยามเย็น กับบรรยากาศบ้านไม้ใต้ถุนสูงที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ ครอบครัวของเขาไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ถึงกับลำบาก พ่อแม่ของเขาให้ขยันทำมาหากิน ไม่เบียดเบียนใคร และสำคัญที่สุดคือให้ยึดถือความซื่อสัตย์ ในวัยเด็กจิตติมีปมในใจเล็กๆ เขามักจะอิจฉาเพื่อนบ้านที่มีจักรยานคันใหม่ มีเสื้อผ้าดีๆใส่ และมีเงินไปซื้อขนมแพงๆจากร้านในตลาด ทำไมเราต้องเกิดมาลำบาก ทั้งที่เราก็เป็นคนดี ทั้งที่เราก็ไม่เคยเบียดเบียนใคร นี่เป็นความคิดและคำถามในใจของเขาเสมอ เมื่อได้เห็นเด็กคนอื่นๆได้บางสิ่งอย่างที่เขาไม่มี แต่เขาไม่รู้เลยว่าความคิดเหล่านั้นค่อยๆกัดกร่อนความเชื่อในศีลธรรมของเขาทีละน้อย วันเวลาผ่านไป จิตติก้าวสู่ความเป็นวัยรุ่น เขาเริ่มหางานทำในตลาดใกล้ๆบ้าน เขาเป็นคนขยัน อดทน และซื่อสัตย์ ใครๆที่พบเห็นต่างเอ่ยชมและชื่นชอบในการกระทำของเขา แต่ลึกๆแล้วเขายังไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี และสิ่งที่ตัวเองได้รับจากคนรอบข้าง เขามองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เติมเต็มความต้องการที่ขาดหายของเขา เช้าวันหนึ่งเริ่มขึ้น กับผู้คนที่ดูวุ่นวายที่กำลังดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอดของตนเองในแต่ละวัน เสียงของความวุ่นวายภายในตลาดที่จิตติกำลังทำงานอยู่ วันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไร หรือมีอะไรพิเศษมากมายไปจากทุกๆวันเลย เขายังคงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างคนที่ไม่มีทางเลือกของชีวิตมากนัก จิตติ เสียงเรียกที่ดังและแหบแห้ง เขารีบหันไปตามเสียงนั้นทันที ครับ จิตติตอบรับเสียงนั้นทันที คุณหง ลูกค้าคนประจำที่เขาเคยพบเห็นบ่อยๆ คุณหงเป็นหญิงสูงวัยที่มีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งในหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ เธอต้องการให้เขาช่วยถือสิ่งของอันมากมายที่ซื้อภายในตลาดแห่งนั้นไปที่รถของเธอ ที่อยู่ห่างออกไปจากตลาดพอสมควร เดี๋ยวเธอเอาของไปไว้ที่ท้ายรถของฉันได้เลยนะ และฉันจะเดินตามไป เธอพูดกับจิตติ พร้อมส่งกุญแจรถให้ด้วยความไว้วางใจ เขาไม่ได้ตอบใดๆ แต่พยักหน้าและเดินไปทำหน้าที่ของเขาอย่างเช่นเคย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปครั้งนี้คือ คุณหงให้เขาไปเก็บของที่รถเพียงคนเดียว ต่างจากทุกๆครั้งที่คุณหงจะไปพร้อมกับจิตติ เขาค่อยๆเข็นรถส่งของไปยังรถของคุณหง เขาค่อยๆยกของขึ้นรถอย่างช้าๆด้วยความเหนื่อยล้า พลันสายตาของเขาสะดุดเข้ากับแสงของบางสิ่งที่กระทบกับแสงอาทิตย์ เขาค่อยๆเหลือบตาดู อนิจจา นี่จะเป็นบุญกุศลหรืออันใด แหวนเพชร นั่นแหวนเพชรใช่ไหม ความคิดในใจ ความสับสน ในความดีและความต้องการเริ่มขัดแย้งกันในตัวเองทันที จิตติหันซ้ายแลขวา เอาวะ ไม่มีใครเห็น และแหวนก็วงไม่ได้ใหญ่มากนัก คุณหงคงไม่รู้หรอกมั้ง มือของเขาสั่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆเอื้อมไปหยิบแหวนวงนั้น ที่จะตกอยู่ด้านล่าง ในส่วนที่วางของ เขาสอดมันไว้ใต้เสื้อ นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มขโมยของ หลังจากนั้นทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป เขารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีพลัง รู้สึกเหมือนตนเองสามารถเอาชนะโลก ได้โดยไม่ต้องเหนื่อยเท่าคนอื่น เขาเริ่มขโมยของบ่อยๆขึ้น จากของเล็กๆ อย่างขนม น้ำอัดลม ไปจนถึงโทรศัพท์ เงินสด และแม้แต่ของในบ้านเจ้านายตัวเอง หลายปีเลยผ่าน วันเวลาได้ทำให้จิตติโตเป็นผู้ใหญ่ เขาพาตัวเองเข้าไปในเมืองใหญ่ และสมัครงานเป็นพนักงานขนของในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เขาใช้ชีวิตแบบด้วยความเรียบง่าย อาศัยในห้องเช่าเล็กๆ แต่ใครจะได้รู้ว่าภายใต้ความเรียบง่ายนั้น ในเวลากลางวันเขาทำงานที่สุจริต ดังเช่นคนอื่นๆ แต่เมื่อเวลากลางคืน เขากลับกลายเป็นคนที่ผู้คนต่างเรียกว่า ขโมย เขาแอบลักของจากโกดังเก็บสินค้าใกล้ๆละแวกนั้น ช่วงแรกเขาขโมยเพียงนิดหน่อย เพื่อนำไปขายให้ร้านรับซื้อของมือสองทั่วๆไป ได้เงินมาไม่มากนัก แต่พอเลี้ยงชีพได้สบาย ยิ่งนานวันจากการย้ายมาแบบตัวคนเดียว ทำอาชีพสุจริต และการเป็นขโมย ทำให้เขาได้รู้จักกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เป็นขบวนการลักทรัพย์กลุ่มใหญ่ พวกเขาเอ่ยชวนจิตติร่วมกลุ่ม และเสนองานที่ง่ายและสบาย แถมยังได้เงินมากกว่าเดิม จิตติไม่ลังเลที่จะตอบ เพราะเขาเป็นคนเช่นนั้นไปแล้ว โดยที่เขาเองก็ไม่ทันรู้ตัวและไม่ทันได้ถอยกลับ ในที่สุดจิตติไม่ใช่แค่ขโมยของ แต่กลายเป็นผู้จัดการของการขโมยครั้งยิ่งใหญ่ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ใช้ชีวิตหรูหรา มีรถ มีบ้าน มีผู้หญิง เขาได้ในสิ่งที่หวังและสิ่งที่ขาดหายไปในวัยเด็กของเขา เขาหันหลังให้คำสอนของพ่อแม่ และไม่เคยไหว้พระหรือทำบุญกุศลใด คนดีไม่ได้รวย แต่คนกล้าต่างหากที่จะประสบผลสำเร็จ เขามักพูดแบบนั้นกับตัวเองเสมอ และเขาก็ภาคภูมิใจในความสำเร็จของเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มแห่งชัยชนะ และสิ่งที่เขาเรียกว่าความสำเร็จมันกำลังกลายเป็นเงาแห่งกรรมที่เริ่มเดินตามเขาอย่างเงียบงัน คืนหนึ่งในบ้านหลังใหญ่ จิตตินั่งอยู่ในห้องโถง เปิดทีวี ดูละคร จิบไวน์ แต่เขากลับมีความรู้สึกว่างเปล่าขึ้นมาเป็นครั้งแรก เขาไม่สามารถหาคำตอบให้กับความรู้สึกนี้ได้ คืนนั้นเขาฝันแปลก ฝันว่ามีหญิงแก่มายืนจ้องหน้าเขา ในมือของหญิงแก่ถือแหวนเพชรวงหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับวงที่เขาเคยขโมยไปเมื่อสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่น หญิงแก่พูดเพียงประโยคเดียว ของที่ไม่ใช่ของเจ้า เจ้าก็ไม่มีวันรักษาไว้ได้ จิตติสะดุ้งตื่น เหงื่อแตกเต็มตัว เสียงหญิงแก่คนนั้นยังคงดังก้องในหัวของเขาตลอดเวลา และตั้งแต่วันนั้นชีวิตของเขาก็เริ่มร่วงหล่น เปรียบดังของที่หนักกำลังร่วงหล่นจากที่สูงอย่างรวดเร็ว หุ้นส่วนธุรกิจสีเทาของเขาโกงเงินเขาและหนีไปต่างประเทศ ลูกน้องเก่าที่เคยร่วมกันปล้นทรัพย์ก็กลับมาขู่กรรโชก ร้านค้าอื่นๆที่เปิดเพื่อเป็นฉากหน้าก็ทยอยขาดทุนติดๆกัน แต่ที่เจ็บปวดที่สุดคือภรรยาและลูกหนีไปอยู่กับชายอื่น โดยทิ้งจดหมายไว้ว่า เราอยู่ด้วยกันมานานแต่ไม่เคยรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งได้เลย เงินที่คุณได้มาก็มาจากความเจ็บปวดของคนอื่นๆ ฉันรู้เรื่องนี้มาโดยตลอด จิตติหัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะที่มีน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขากำลังชดใช้ ไม่ใช่เพียงความผิดทางกฎหมาย แต่คือความผิดที่ลึกกว่านั้น ผิดกับใจตัวเอง และผิดกับศีลธรรมที่เขาเคยทิ้งไป เขาขายทุกสิ่ง นำเงินผิดบาปเหล่านั้นไปบริจาคช่วยเหลือคนจนและผู้ยากไร้ เขารู้ดีว่านี่อาจไม่ได้เป็นการไถ่โทษใดๆ แต่นี่คือสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำได้ในขณะนี้ ที่เรียกได้ว่าความดี หลังจากนั้นไม่นานเขาก็หันหลังและเดินกลับบ้านเกิด เขากลับไปยังบ้านไม้หลังเก่า ที่มีเพียงแม่แก่ชราที่นั่งรออยู่ใต้ต้นมะม่วง แม่ไม่ได้ถามอะไรเลย แค่กุมมือเขาและพูดเพียงเบาๆว่า กลับมาเถอะลูก ไม่ว่าไปไกลแค่ไหน คนเรากลับใจได้เสมอ จิตติน้ำตาไหล เขาก้มลงกราบเท้าแม่ และเขาคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ หลังจากนั้นเขาเริ่มออกบวชอยู่1 พรรษา ศึกษาพระธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเขาก็พบคำตอบที่ในวัยเด็กว่า ทำไมคนดีต้องเกิดมาลำบาก คำตอบคือเพราะความดีไม่ได้ให้ผลทันที แต่มันมั่นคงและไม่พาใครลงเหวเหมือนการผิดศีล หลังสึกจิตติในวัยกลางคน เขาเปิดร้านขายของเล็กๆหน้าวัด หักรายได้ส่วนหนึ่งทำโรงทาน ทำบุญ ช่วยเหลือคนยากไร้ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้เท่าที่จำเป็น และสิ่งสำคัญ เขาไม่เคยลืมบุพการีที่เลี้ยงดูเขาและสั่งสอนเขา ในวันนี้จิตติเป็นเพียงชายวัยกลางคนที่แต่งตัวเรียบง่าย ใช้ชีวิตเงียบๆ เข้าวัดฟังธรรมทุกๆครั้งที่มีโอกาส และเขาไม่เคยซ่อนอดีต ไม่เคยปฏิเสธว่าเคยทำผิด แต่เขาใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อเตือนตนเองและสอนคนรุ่นใหม่เมื่อมีโอกาส ถ้าเธอคิดจะขโมยของใคร ให้คิดใหม่ เพราะเธอไม่ได้ขโมยแค่สิ่งของ แต่เธอกำลังขโมยความสงบในชีวิตของตัวเองไปด้วย โดยไม่รู้ตัว ท่านผู้ฟังครับ และนี่คือเงาแห่งกรรม จากการกระทำที่ผิดในศีลข้อ 2 จากการลักทรัพย์ สุดท้ายนี้ขอฝากข้อคิดไว้เพื่อสะกิดในใจของทุกท่าน หากเรากำลังเดินในทางที่ผิด เราอาจไม่ได้โชคดีเหมือนดังจิตติ ที่ยังหวนคืนกลับมาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปได้ แต่ขอให้ทุกท่านรู้ไว้ว่า หากเราใช้ศีลธรรมเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิต และใช้เป็นเส้นทางกลับสู่แสงสว่างสำหรับผู้ที่กำลังหลงผิด เชื่อครับว่าสักวันเราจะพบกับทางแห่งชีวิตของเราแน่นอนครับ ขอให้เรื่องนี้เป็นบทเตือนใจ ว่าไม่มีทรัพย์ใดมีค่าเท่าชีวิตที่สงบจากบาปกรรม สวัสดีครับ